สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ รายการเที่ยงวันตอบปัญหาสุขภาพ ก็มาพบกับท่านผู้ฟังนะครับ รายการนี้ดำเนินรายการโดยกับผมนายแพทย์สันติ ปลอดทองแพทย์ประจำครอบครัวของท่าน ออกอากาศทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหกจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ทุ่งใหญ่ซิตี้ คลื่นสุขภาพ คลื่นของประชาชน ท่านผู้ฟังครับ วันนี้อากาศร้อนอบอ้าวสักหน่อยนะครับ มันก็เป็นอย่างนี้แหละเป็นมาหลายปีช่วงหลังเนี่ยนะครับ ถ้าวันไหนฝนไม่ตกมันก็จะร้อน อบอ้าว มันเป็นการเปลี่ยนแปลงของ บรรยากาศโลกนะครับ ก็ต้องพยายามสร้างร่างกายให้แข็งแรงเข้าไว้ อากาศร้อนอย่างนี้พยายามดื่มน้ำให้เพียงพอนะครับ น้ำที่มีประโยชน์มากก็คือ น้ำที่ ผ่านเครื่องกรองนะครับ ไม่ใช่น้ำขวดที่ผ่านเครื่องกรอง เยื่อกรอง อาร์ โอ หรือ Reverse Osmosis อันนั้นเป็นน้ำราคาถูกก็จริงแต่ว่า สะอาดมากก็จริงแต่ว่ามันไม่มีแร่ธาตุเพียงพอ มันสะอาดแต่ว่าสะอาดเกินไปไม่ค่อยมีแร่ธาตุ นะครับองค์การอนามัยโลกเขาไม่แนะนำให้ดื่มประจำ <coughs> พยายามดื่มน้ำให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกาย เพราะว่า ในร่างกายของคนเราในคนที่ อยู่ในวัยกลางคนนี่นะครับ หรือว่าคนสวก็เหมือนกันแหละ มีน้ำประกอบกันเป็นน้ำหนักของร่างกายนี่ถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือคนหนักร้อยกิโลกรัมเนี่ย ถ้าเอาไปย่างให้แห้ง น้ำจะระเหยหมดเหลือ แต่ ไอ้ส่วนที่เป็นของแข็งก็ ประมาณสี่สิบหรือสามสิบกิโลกรัมเท่านั้นแหละ เพราะในเซลล์ต่างๆที่มันอยู่ในร่างกายของเราเนี่ย มันมีน้ำ เป็นสื่อกลาง เหมือนกับเราอยู่ใน ผิวของโลกนี่แหละอยู่ใน บรรยากาศห่อหุ้มโลกเนี่ย เราอยู่ใน บรรยากาศชั้นบรรยากาศของโลกนะครับมีอากาศ เป็นสื่อกลาง ปลาที่อยู่ในน้ำมันก็อาศัยน้ำเป็นสื่อกลาง ไอ้เซลล์ในร่างกายของเรามันก็อาศัยน้ำเป็นสื่อกลาง มันก็อยู่กันอย่างแน่นแออัดยัดเยียด ถ้าน้ำไม่เพียงพอ ทำให้เซลล์มันเสียหายทำให้ร่างกายเสียหายได้นะครับ น้ำสกปรกได้ง่ายนะครับในร่างกายของเราเนี่ย ความเป็นด่างของน้ำนี่สำคัญที่สุดความเป็นด่างของเลือด ธรรมชาติเขาสร้างให้เลือดนี่มีความเป็นด่าง พี เอช ประมาณ เจ็ดจุดสี่ แต่ว่าขบวนการเผาผลาญอาหารที่เรากินเข้าไปให้เกิดพลังงาน หรือว่าภาวะที่เราเครียดภาวะที่เราป่วยไข้ ภาวะที่เราทำงาน ทำการต่างๆนี่ ทำให้ร่างกายเผาผลาญอาหารให้เป็นพลังงานก็ปล่อย กรดออกมาเยอะนะครับก็ทำให้เลือดเป็นกรดได้ง่าย วิธีแก้ก็คือต้องดื่มน้ำให้เพียงพอ โดยเฉพาะ น้ำแร่ ร่างกายนี่มีกลไกในการทำให้เลือดเป็นด่างอยู่แล้ว นะครับ ทำให้เลือดเป็นด่างอยู่แล้วมีสามระบบ ระบบที่ใช้อยู่แบบปัจจุบันก็คือระบบสะเทินพิษด่างสะเทินพิษกรดในร่างกาย ก็ระบบ buffer คือร่างกายนี่จะสร้าง buffer จะสร้างตัว ที่มาสะเทินพิษกรดอยู่ นะครับ ทำให้ความเป็นกรดหายไป แต่ที่แน่ๆเราต้องดื่มน้ำให้เพียงพอ ต้องหายใจยาวเข้าไว้นี่ระบบที่สองคือปอด ปอดนี่ เอาออกซิเจนเข้าไปเมื่อออกซิเจนเข้าไปแล้วก็ระบาย อากาศ คาร์บอนไดออกไซด์ออกมา เลือดก็จะเป็นด่างออกซิเจนเข้าไปเลือดก็จะเป็นด่าง นะครับ คาร์บอนไดออกไซด์คั่งอยู่มากเลือดก็จะเป็นกรด อันนี้ คนสูบบุหรี่เนี่ยนะบ่อยมากๆนี่เลือดเป็นกรดง่าย นะครับคนที่หายใจ สั้นๆหายใจ ไม่เต็มอิ่มเลือดเป็นกรดง่าย เมื่อเลือดเป็นกรดเนี่ยนะครับมันก็ปวดเมื่อยเครียดหงุดหงิด ทำให้เกิดโรคมะเร็งมะเร็งได้ง่าย โรคกระดูกพรุนได้ โรคนิ่วในไตก็ได้ นะเห็นไหมครับ ทำให้เม็ดเลือดเสียหายเลือดเป็นกรดที่อันตรายมาก ทำให้เซลล์รับออกซิเจนได้ไม่เพียงพอ เกิดภาวะเซลล์ขาดออกซิเจนทำให้เซลล์ก็ตายสลบ การที่เราหายใจยาวๆเข้าไว้เป็นการกระตุ้นประสาทผ่อนคลาย หายใจยาวๆเบาๆถึงสะดือเป็นการกระตุ้นระบบประสาทผ่อนคลาย ถ้าใคร ไม่เข้าใจก็ลองฝึกดูหายใจเข้าท้องป่อง นะครับหายใจออกท้องยุบยาวๆนะครับเพราะว่า เรา ต้องควบคุมอย่างนี้ถ้าเราหายใจยาวบ่อยๆติดต่อกันเป็นประจำ เราสามารถควบคุมนิสัยอารมณ์ร้อนของเราได้ คนที่หัวร้อนง่าย ขี้โกรธหงุดหงิดง่ายหวาดระแวงหายใจยาวๆก็ไว้ คนไหนที่ชอบอิจฉาตาร้อนคนอื่น หรือว่า มองโลกแง่ร้ายให้หายใจยาวเข้าไว้ มันก็จะทำให้เกิดการผ่อนคลาย ประสาทอัตโนมัติ พาราซิมพาเทติกทำงานมากขึ้นนะครับแล้วออกซิเจนเข้าไปสู่ร่างกายมาก ละลายเข้าไปในน้ำเลือด เลือดก็จะเป็นด่าง แต่เป็นด่างก็ทำให้ร่างกายสดใสล้างพิษสะเทินพิษ นะครับ ตัวที่สำคัญสุดท้ายนี่นะครับคือไต ไตนี่ช้าหน่อย เป็นอวัยวะที่ขับของส่วนเกินทิ้ง นะครับก็คือ พวกอาหารที่เรากินเข้าไปส่วนเกิน พิษต่างๆพวกกรดยูริกส่วนเกิน นะครับน้ำตาลส่วนเกินขับทิ้งเสีย กรดส่วนเกินก็ขับทิ้งเสียแร่ธาตุส่วนเกินก็ขับทิ้งเสีย เพราะฉะนั้นทางเดินปัสสาวะน้ำปัสสาวะจึงสะอาดไง ไม่ค่อยมีเชื้อโรค นอกจากว่าคนคนนั้นติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ ถึงจะมีเชื้อโรคปนเปื้อนในน้ำปัสสาวะ พระพุทธองค์จึงบอกว่า พระภิกษุสงฆ์ที่ป่วยไข้ สามารถใช้น้ำมูดเป็นยารักษาโรคได้ นะครับดื่มน้ำปัสสาวะของตนเองเป็นยารักษาโรคได้ อันนี้สำคัญนะครับท่านผู้ฟังเป็นเรื่องที่ มีการวิจัยกันมากในทางการแพทย์ว่าการดื่มน้ำปัสสาวะนะมัน รักษาโรคได้จริงไหมก็ พิสูจน์กันเด่นชัดแล้วว่ามันใช่ นะครับผมมีหนังสือการใช้ปัสสาวะรักษาโรคได้สามสี่เล่ม นะครับเป็นของฝรั่งเขาเขียนนะ เขาวิจัยออกมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นไตนี่เป็นตัวที่ปรับเลือดไม่ให้เป็นกรด ส่วนสุดท้ายนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าร่างกายเนี่ย พยายามปรับเลือดให้เป็นด่างอยู่ตลอดเวลา เพื่อที่จะรับออกซิเจน เพื่อที่จะทำให้การควบคุม ฮอร์โมนต่างๆเป็นไปด้วยความเรียบร้อย นะครับ ใครที่ดื่มน้ำน้อยนี่นะครับเลือดก็จะข้น เลือดก็จะข้นนะครับ เมื่อเลือดข้น ทำให้เซลล์ต่างๆที่อาศัยอยู่ในน้ำเลือดของเรา ที่หล่อเลี้ยง อยู่ระหว่างเซลล์น่ะ ก็ทำอยู่ลำบาก มันเกิดภาวะทุกขังมันไม่สบาย นะครับ แต่ว่าถ้าเราดื่มน้ำบ่อยๆน้ำก็จะถูกเปลี่ยน ขับทิ้งไปทางไตบ้างทางหายใจบ้างทางผิวหนังบ้าง มันก็จะทำให้ เซลล์มันก็สดใสนะครับ การดื่มน้ำเนี่ย จึงเป็นเรื่องสำคัญดื่มน้ำบ่อยๆ คนที่มีความเครียดประจำปากคอจะแห้ง นะครับผิวจะแห้ง เพราะว่า ไม่ค่อยจะดื่มน้ำ ขาดน้ำ ระบบประสาทอัตโนมัติเครียดทำงานหนัก การขับถ่ายปัสสาวะก็จะไม่ ไม่เต็มที่ นะครับ โอกาสที่จะเกิดไตวายได้เพราะเลือดไปเลี้ยงไตน้อยคนเครียดประจำเลือดหลอดเลือดก็จะหดตัว นะครับเลือดไปเลี้ยงสมองก็จะน้อยเลือดไปเลี้ยงหัวใจก็จะน้อย จำไว้นะครับท่านผู้ฟัง คนเราเนี่ยต้อง ดื่มน้ำให้เพียงพอ เพื่อทำให้ เซลล์ของเราร่างกายของเราเนี่ย มีน้ำเปลี่ยน มีน้ำใหม่ไปเปลี่ยน ทำให้เซลล์ที่เปรียบเสมือนปลาในทะเลเลือด อยู่อย่างมีความสุข เมื่อมันอยู่มีเมื่อมันอยู่อย่างมีความสุขแล้วมันก็ปล่อยฮอร์โมนสุขออกมา เราคิดว่า ตัวเองไปยึดร่างกายนี้เป็นของเราตัวเราเนี่ย <laughs> มันก็ มันก็คงจะถูกครึ่งเดียวนิดเดียวแต่จริงๆแล้วมันเป็นภาชนะของจิตใจที่ไปยึดร่างกายนี้ ถ้าร่างกายนี้ดีจิตใจเราที่ไปขี่หลังขี่ร่างกายอยู่เนี่ยมันก็ดีด้วยนะครับเหมือนกับเราขี่ม้าถ้าม้ามันป่วยไข้คนขี่มันก็ไม่สบายอะเนาะ อันนี้สำคัญต้องแยกแยะกันให้เป็นนะครับท่านผู้ฟัง แยกแยะกันให้ออก จะได้ มีความทุกข์น้อยลงไอ้ร่างกายของเราต้องแยกแยะกันให้ได้ ว่ามันไม่ใช่ตูกูของกูนะครับมันเป็นของพ่อแม่ชัดเจนน่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปถามนักวิทยาศาสตร์คนไหนใครก็ได้ นะครับ ไปถามแพทย์คนไหนร่างกายของเราเนี่ยมันเกิดมาได้อย่างไร เออแล้วมันเป็นของเราเมื่อไหร่ เป็นสมบัติของเราเมื่อไหร่เออตลกมาก เพียงแต่ว่าไอ้ปฏิสนธิจิตที่ไปอยู่บนร่างกายของเราเนี่ยแหละไปยึดมัน เหมือนกับว่าเราไปจองแผ่นดินที่มีอยู่เดที่มีอยู่น่ะ ว่าไอ้นี่เป็นของเราเราเกิดไปจองจับจองที่ดินว่าเป็นของเราเวลาเราตายไปแล้วเอาที่ดินไปได้ไหมล่ะ เออแยกกันไปเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นต้องแยกแยะกันให้ถูกให้ต้อง นะครับ จะได้ไม่เกิดความทุกข์จะได้ไม่เกิด การยึดมั่นถือมั่นการที่เราปล่อยวางนี่รู้สึกว่าเราจะเบานะไม่หนัก การที่เรายึดว่าไอ้นี่เป็นของเราตัวเรามันหนักนะ เออมันหนัก ทำให้เราหนัก มันหนักไป หนักใจหนัก หนักใจหนักความรู้สึก ท่านผู้ฟังครับผมจะเล่าเรื่องหนึ่งนะครับซึ่ง เป็นเรื่องของอาหารเสริม อาหารเสริมคือพวกบลิวยีส นี่ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องนี้ก็ ให้ท่านผู้ฟังฟังเพลงไพเราะสัก สองเพลงนะครับ